กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องว่างปลายสุภสุคนครับมื้อนี้ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อผีหลอกครับคือบ้านผีสิงเนาะ จะเป็นไหนไปเบิ่งกันครับตอนนี้จะกำลังถ่ารอบเขาอยู่ครับ ครับผม เออไปทางไหนวะเนี่ย ว้ายเป็นระยะเนี่ย โอ้ยอย่ามาหลอกกันเด้อ เฮ้ย โอ้ย บรรยากาศช่างวังเวงเสียเหลือเกินครับพี่น้อง โอ้ย อยู่หมองนี้ <laughs> เอาบ่มีอย่างเลย โอ้ยตื่นเหมือนหามเลย <laughs> เฮ้ยมาหาจัดกัน ว้าย เฮ้ยจะจัดกันเด้อผมยากหน่อย <laughs> เออ นี่แหละครับ ก็คือทางเบิดของบ้านผีสิง <laughs> พอที่ตื่นอยู่จากสองสามบาทอยู่ ฮะกับชีวิตสำเร็จแล้วครับ